สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD888 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมและฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขใช่ไหม เออ ฮัลโหลฮัลโหลเริ่มยัง one two three สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายวันหรรษามหาสนุก นะครับ ประจำในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ขึ้นสองค่ำเดือนหก ปีมะเสง วันนี้ห้ามทำการมงคลใดๆ นะครับ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ยห้ามทำการมงคลในวันนี้ นะ แต่สามารถที่จะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมได้ก็จะเป็นมงคลในทุกสถาน นะครับ เออ แล้วก็วันนี้เป็น วันพระ นะ เป็นวันพระของจีน เพราะฉะนั้นก็ให้สวดมนต์ไหว้พระได้เป็นมงคล นะครับ ถวายน้ำชา เจ้าที่ตีจูเอียะเป็นมงคลครับ เออ นะ ก็สวดมนต์ไหว้พระให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จ มาพูดถึงในเรื่องของความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นสองค่ำ ถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้ แล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไร นะครับ ในเรื่องของความฝันอย่างที่อาจารย์ได้เคยบอกมันมีอยู่สี่ประเภท หนึ่งกรรมนิมิต ก็คือกฎแห่งกรรมมาแสดงปรากฏให้คุณได้รู้ นะ สองคือจิตสังวรเป็นเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ ก็มาเกิดในความฝัน นะครับ สามก็คือเทพสังหรณ์ ก็คือเทวดาหรือประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นะ ก็มาปรากฏในความฝัน ทั้งเรื่องต่างๆ เรื่องดีเรื่องร้าย สี่ก็คือธาตุกำเริบ อันนี้เป็นทุกคืน หนูกินทานกินนู่นกินนี่มักจะฝัน นะเพราะฉะนั้นก็อย่ากินกลางคืนมากจนเกินไปนะเออบางทีทำงานกลางคืนไง นะสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ยหนูก็หิวแล้วใช่ไหมก็สั่งของมากินบ้างเล็กๆน้อยๆสั่งแอปแก๊บเก็บอะไรเนี่ยนะ เออกลางคืนกลางคืน นะก็ดูแลสุขภาพหน่อย มาพูดถึงในเรื่องของการนุ่งผ้าชุดใหม่นะครับประจำในวันจันทร์ ท่านรักมาก นะสาหัวใหม่วันจันทร์มี ลาภตัดผมใหม่วันจันทร์มีลาภตัดเล็บวันจันทร์ก็มีลาภ ทาน้ำมันในวันจันทร์ก็เจริญรูปงามดีในดวงชะตา นะครับ ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของดวงชะตาทางขวามือดวงโป๊ยหยีสีเถียวในฐานวันนะครับ เอ่อวันนี้เป็นวัน อ่าปีเกียงเพียงอิงนั่งแปะนะแล้วก็เป็นวันเต็งเบ้า นะครับในดวงชะตา <coughs> ธาตุไฟใครรู้ว่าตัวเองเป็นคนธาตุไฟให้ใส่สีแดง นะครับจะพบพรรคพวกเพื่อนฝูงให้การช่วยเหลือ สนับสนุนเป็นอย่างดี นะครับบางคนก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของการติดต่อสื่อสารเจรจา ในเรื่องของความรัก นะถ้าสมมุติวันนี้เป็นราศีบนเป็นเต็งถ้าคุณเป็นน้ำหยิมก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องของ อ่าความรักนู่นนี่นั่น นะครับถ้าดวงคุณเป็นคน อ่าหยิมสุข นะเอออันเนี้ยคุณเนี่ย สุดยอดมีความสุข <laughs> ก็ว่าไปอะนะเอออย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระเป็นมงคลนะอันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของการเสี่ยง เซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว นะครับให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ สาธุนะคิดหวังสิ่งใดสมหวังในทุกประการคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง ตำแหน่งยศศักดิ์อยากได้ก็ให้สำเร็จทุกอย่างมรดกทรัพย์สินเงินทองก็ขอให้ได้ โน่นนี่นั่น นะครับรวยสมหวังในทุกประการได้ ซี เอ็ม ซี ใบที่ เจ็ดสิบแปดโหเหล่ากงมาแล้วครับเหล่ากง นะประทานพรให้ เอฟ ซี แฟนคลับของหมอฤทธิ์ผ่าดาวนะทุกคนเลยนะอธิษฐานสิ่งใดสมหวังในทุกประการ นะครับคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองรวยนะ ซี เอ็ม ซี ใบที่เจ็ดสิบแปดเนี่ยโชคชะตาท่านในช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคติดขัด นะต้องระมัดระวังคิดทำการใดต้องทำด้วยความรอบคอบระมัดระวัง นะเอ่อแล้วก็ในเรื่องของความเสียหายต้องระวังนิดนึง นะครับสิ่งที่คาดหวังในวันนี้ก็อาจจะต้องรอคอยด้วย ความรักของท่านก็จะมีอุปสรรคเข้ามาไม่ค่อยราบรื่น นะครับ <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของธุรกิจ การค้าการขายของท่านในช่วงนี้จะขาดทุนเสียหายต้องระวัง พูดถึงในเรื่องของการสมัครงาน ยังคงต้องรอคอยต่อไป พูดถึงในเรื่องของคะแนนสอบ สอบไม่ผ่าน ต้องใช้ความพยายามมากยิ่งขึ้น นะครับ หนูหายใจแรงบอลร้อน <laughs> จะขาดใจตาย หนูจะขาดใจตายเหมือนคนขาดออกซิเจน <laughs> โอ้โห ไม่ได้ เออ ถ้าดูดวงก็ดูได้นะนู่นนี่นั่น แต่พอ จะมาทำคลิปมันนู่นนี่นั่น อากาศร้อน โอ้โห สมอง คือความร้อนมันด้านนะ แรงความดันนะ มันมึนๆ มันอยากทำอะไร อยากนอนเงี้ย <laughs> นอนไปนะ อันนี้นะ ก็พูดถึงดวงสุขภาพ อาการเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยที่เป็นอยู่เนี่ย นะมีโอกาสรักษาให้หายได้เป็นปกติ นะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคบริเวณทางศีรษะ โรคที่ร้ายแรง โรคเยื่อบุกระเพาะอาหารอักเสบ แล้วก็โรคปอด เออ ปอดเนี่ยก็สำคัญนะ ร่างกายคนเราต้องมีออกซิเจน ต้องมีออกซิเจนเข้าไปข้างใน จะได้สดชื่น นะครับ คนเราจะแบบอายุยืนยาวได้ก็ต้องหายใจใช่ไหม เอ่อ หายใจเข้าไปให้ดี ออกกำลังกายนะ กินอาหารให้ครบห้าหมู่ นะครับ ของหนูเนี่ยก็ไม่ไหวเหลือเกิน <laughs> นั่งเนี่ย นั่งพอ ไม่รู้ไงนั่งเสร็จลุกผิด ผิดยังไงก็ไม่รู้นะผิดท่านะ หัวเข่าเดินไม่ได้ไข กระเต็บ เข่าเจ็บเข่า โอ้ทิ้งน้ำหนักไม่ได้เลย มันเหมือนลูกลูกสะบ้ามันเคลื่อน ยังไงไม่รู้จะต้องรอให้มันเข้าที่เข้าทาง นะเออตอนนี้เจ็บขา คนแก่นะ มาพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิด พูดถึงในเรื่องของสีที่ควรเว้นนะครับ ให้เว้นสีแดงนะ แดงบอดี สีที่ดีก็จะมีสีเหลือง สีขาว สีม่วง สีส้ม สีฟ้าเป็นต้น สีที่ดีที่สุดในวันนี้เลยก็คือสีม่วง ทิศที่ดีก็คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับ ทิศที่ไม่ดีก็คือตะวันออกเฉียงเหนือเฉพาะวันนี้ แต่ระวังฟืนไฟ ไฟไหม้ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนรั่วนะครับ ตัวเลขนำโชคในวันนี้ก็จะเป็นตัวเลขเก่าๆ หรือไม่ก็จะมีเลข สี่ ห้า เจ็ด นะครับ พูดถึงเลขนำโชคเนี่ย เนี่ย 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 หนูทำเสร็จแล้วนี่ นี่ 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 ไม่ <laughs> ขี้เกียจเหลือเกิน <laughs> มันร้อนด้วยอากาศร้อน โอ้โห เสร็จแล้ว เออ เดี๋ยว แค่บันทึกเสียงเท่านั้นน่ะ บันทึกเสียงแล้วก็ เซฟไปเราลง เดี๋ยวดูก่อน น่าจะวันนี้นะ ถ้าไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะ โอ้โหสภาพ อากาศมันร้อนด้วยนะนะ อืม อันนี้ต่อมา <coughs> พูดถึงคนเกิด ในวันจันทร์ นะ ถือว่าเจ้าชะตาจะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอ่อนหวาน การพูดคุยเจรจาก็จะพูดได้ยาวพูดได้เยอะ ต่อมาคนเกิดในวันอังคารให้ระวังปัญหาเกี่ยวข้องกับปวดกล้ามเนื้อ ภูมิแพ้ภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดี ระวังอุบัติเหตุการผ่าตัด และในช่วงนี้เนี่ยที่เห็นข่าว โรค เอดส์เนี่ยหรือโรค เอช ไอ วี ระบาด มันก็เป็นไปตามวงรอบสถิติ นะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ช่วงนั้น สามศูนย์ สามหนึ่ง ต่อเนื่องมา ช่วงนั้นรัฐบาล ที่เป็นนายกก็พลเอกเปรม ติลสุนานนท์นะ เพราะฉะนั้นก็ดวงก็รัฐบาลก็ผ่านไปได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง นะ อาจารย์เป็นคนพยากรณ์บอกเองนะ มีเกณฑ์มีโอกาส ที่จะปฏิวัติ ซ้ำรอยปีสาม สามสามสามสี่อ่ะ เออ นั่นนะ อันนั้นยึดเครื่องบินอะไรนะ ยึดอำนาจบนอากาศใช่ไหม <laughs> ของรัฐบาลของพลเอกชาติชายใช่ไหม เออ ไม่รู้ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ผมไม่รู้ <laughs> อากาศร้อนนะ ก็เนี่ยแหละนะ เออ พยายามคิดมากนะ ใครทำอะไรก็ให้เพื่อประชาชนดีๆนะ ได้ข่าวว่าจะกู้เงินห้าแสนแสนอ่าห้าแสนล้าน กู้ทำไม แทนที่จะเอาเงินเงินใต้ดินเงิน คาสิโนมาภาสงภาษีนั่นไปสิโถมหาศาลเนี่ยกู้เป็นหนี้ นะ <coughs> เอาน้ำเสียมาดับไฟ มันก็เหมือนกัน เออ ช่างมัน <laughs> เนี่ยถือว่าหนูบ่นนะหนูบ่นไปเรื่อยนะ บ่นนู่นบ่นนี่บ่นนั่น อันนี้ต่อมามาพูดถึงคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยการเจรจาพูดคุยติดต่อสื่อสารต่างๆก็ดีครับสังคมคนรอบข้างให้ความศรัทธาเชื่อถือคุณดี นะช่วงนี้พุธราหูอยู่ด้วยกันให้ระวังในเรื่องของการพูดคุยติดต่อเจรจาเอกสารสัญญามันจะจะติดขัด นู่นนี่นั่นนะ ต่อมาคนเกิดในวันเสาร์สิ่งเก่าๆหรือเรื่องราวเก่าๆจะนำพามาซึ่งผลประโยชน์และรายได้ที่ดีให้กับเจ้าชะตา นะครับต่อมาคนเกิดในวันพฤหัสบดีเจ้าชะตาจะมีความรู้วิชาการ ส่งผลให้มีฐานะความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ คนวันพุธกลางคืนเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของความเชื่อความศรัทธา เพราะฉะนั้นทำให้ดีที่สุด นะมันมีมันมีอีกอีกอีกมาก บางคน ไปไหว้นู่นนี่นั่นไม่ประสบความสำเร็จนะบางคนก็ไหว้ได้บางคนไหว้ไม่ได้ ก็แล้วแต่นะครับต้องมีใจที่ศรัทธา นะคุณมีโอกาสที่จะเห็นผลแต่ถ้าคุณหล่อแหละไม่นู่นนี่นั่นไม่ บูชาอะไรนะต้องทำด้วยใจครับ คุณทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้นนะถ้าคุณทำดีดีดีเดี๋ยวก็ต้องมีคนมาทำดีกับคุณ นะ อันนี้ต่อมา <coughs> มาพูดถึงคนวันศุกร์ ถือว่าเจ้าชะตาจะได้รับการสนับสนุนช่วยเหลืออุดหนุนจุนเจือด้านการเงินจากผู้ใหญ่ แล้วคนรอบข้างเป็นอย่างดีจะมีฐานะดีตลอดโอ้โหเนี่ยหนูมองแล้วเนี่ยนะ หลังพฤษภาไปหลังดาวเคลื่อนเดือนเดือนย้าย งานหนูจะเยอะขึ้น <laughs> อ๋อ แค่นี้หนูก็เหนื่อยจนเหนื่อยมากแล้ว ทำไม่ไหว นะใจเย็นๆนะครับเหลาเอี้ยปอ นะเออหนูทำให้หลายๆคนเนี่ยฮวงจุ้ยดีมีโชคลาภมีความสำเร็จ นะครับร่ำรวยหลายล้านนะ อันนี้ต่อมา พูดถึงวันคนวันอาทิตย์ไม่ดีครับความเสียหายไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวก ต้องระมัดระวังนะครับมันจะมีเข้ามาอย่างรวดเร็วนะเพราะอาทิตย์มาเร็วไปเร็ว นะ ต่อมามาพูดถึง ตามปรากฏการณ์ผ่าดาวดูได้ดี ได้เวลาสนุกแล้วสินะครับวันนี้วันจันทร์ก็ดาวจันทร์ทับอาทิตย์ นะคุณก็อาจจะมีคนไปมาหาสู่ช่วงเที่ยงคืน ห้าสิบหกนาทีหรือการติดต่อสื่อสาร ระวังรายจ่าย นะครับก็ดูนิดนึง อ่า ใครจะไปนอนข้างนอกผัวหรือเมียก็ดูหน่อยนึงนะ <laughs> นัดใครไว้ว่าไม่รู้ ต่อมาพระจันทร์ดับตีสองสิบเก้า นะนอนอย่างมีความสุขนะไม่ต้องอะไรล็อกประตูหน้าต่างให้ดี สวดมนต์ไหว้พระ นะครับเออ อันนี้ต่อมามาพูดถึงตามปฏิทินของจีนนะครับสิบสองเขียงเซ้งซิวคาย นะก็คือปฏิทินของชาวนาชาวบ้าน นะครับและภาษาจีนที่ใช้ใช้กันน่ะของชาวบ้านก็ใช้กันนะ บางทีถ้าไป <laughs> ไปคุยกับสีชิ่งผิงยังไม่รู้เรื่อง <laughs> พูดแบบเข้าใจกันเอง นะ อันนี้ วันนี้วัน วัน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 จันทร์นะเออเป็นวันพระจีนวันชิวอีก วันนี้วันกระต่ายไม่ถูกกับไก่เพราะฉะนั้นคนไก่หลบไป คนไก่หลบไป นะครับกระต่ายมาวันนี้กระต่ายดีนะครับวันนี้ไม่เหมาะกับการเปิดร้านรับตำแหน่งนะ วันนี้หญิงมีครรภ์ห้ามกระทบโกดังนะครับเพราะจะเกิดอุบัติเหตุต้องระวังนะคือคนท้องเนี่ยคุณจำไว้คนท้องคุณจะทำอะไรต้องระวังนะครับ นู่นนี่นั่นมันจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดฝัน นะหรือทางแก้เลยในดวงชะตาก็ถ้าคุณจะทำอะไรนะ ไปถือไม้กวาดมาอันนึง ไม้กวาดดอกหญ้านะกวาดปัดปัดทำเป็นพิธีปัดปัด บอกไปไปเด็กๆไปผู้ใหญ่จะทำงานปัดปัดซ้ายปัดขวาไปเป็นพิธี นะ อันนี้วันนี้เหมาะกับการสร้างเขื่อนสร้างเขื่อนถมบ่อถมที่ดินอุดรูรั่วซ่อมแซม วันนี้ก็เป็นวันเก็บทรัพย์ นะครับเอ่อถ้าอะไรรั่วซึมคุณก็จัดการได้วันนี้ให้คุณแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาเก็บไว้ นะครับเช่นสมมุติถ้าคุณได้มา อ่าห้าพัน นะเก็บสักพันหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วแต่ นะครับ ต่อมาทิศมงคลคือทิศใต้ทิศโชคลาภก็คือตะวันตกตะวันตกนะก็ให้คุณไปซื้อลอตเตอรี่กับผู้หญิงอายุยี่สิบกว่า ขึ้นไปนะครับช่วงเวลาที่ดีก็คือตีห้าถึงเจ็ดโมง บ่ายโมงถึงบ่ายสามโมง นะครับเวลาบี หนึ่งทุ่ม ถึง ห้าทุ่ม นะครับสุขไห นะในดวงชะตา เอ่อสี ที่เสริมประจำวันก็คือแดงส้มชมพูม่วง สีโชคลาภก็คือสีฟ้าน้ำเงินดำนะคือไปดับไฟนะครับ เอ๊ะวันนี้เลยหนูดูก่อน อืม น่าจะได้เงินนะอืมน่าจะได้เงินนะ แฮปปี้มีความสุข ใครอ่ะก็คุณเนี่ย <laughs> ให้ทุกคนได้เงินให้ทุกคนได้เงิน นะให้ทุกคนได้เงินสมหวังประสบความสำเร็จ หนูร้อนจะตายอยู่แล้ว ดูสิดูดน้ำแข็งดูดแก้ว ขนาดแก้วอาจารย์เนี่ยนะแก้วอย่างยักษ์นะ ไปซื้อที่สตาร์บัคเลยนะเนี่ย ตอนนั้นไม่รู้แก้วเท่าไหร่นานแล้วนานแล้วนานมากเลย ชอบมากเลยแก้วใหญ่ยิ่งใหญ่ยิ่งชอบจุไว้กิน นะเวลากินกาแฟไปซื้อร้านกาแฟก็สั่งสองแก้วเพราะแก้วยี่สิบสองออนใช่ไหมสั่งมาซึบก็เทใส่ เก็บปั๊บล้นเลย <laughs> ตาตั้งตาตั้ง นะ อืม นะ เออคุณคุณนาตยาก็ดูแลสุขภาพหน่อยนะอย่าไปหักโหมมากจนเกินไปนะ วิงเวียนอีกแล้วเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่น นะต้องดูแลสุขภาพหน่อยแสดงว่าทำงานหนักนะ เออเพราะฉะนั้นคือบางคนสุขภาพยังไม่ดีนู่นนี่นะไปเดินไปอะไรตากดงตากแดดแล้วอากาศแปรปรวนอากาศร้อนด้วยมันก็มีผลนะ ในเรื่องของความดงความดันบ้านหมุนวิงเวียนนะ อืมดูแลหน่อยนะ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงดวงตามราศีจากเริ่มชาวลัคนาราศีเมษ ชาวราศีเมษเนี่ยดวงชะตาคุณด้านการงานดาวพระเสาร์อยู่ราพะ พับเทคบอลบาร์มาแน่ครับ ไปหนึ่งปีเต็ม นะหรือถ้ายิ่งหลังสิงหาไป บวกลบก็ดีไปอย่างเต็มที่โอ้โห สุดยอด นะ ก็แล้วแต่นะ <laughs> หนูขี้เกียจพูด มันเดี๋ยวมันมี นู่นนี่นั่นใครมาคอมเมนต์ ต่างๆนานา นะมาพูดนู่นพูดนี่อะไรเงี้ยหาว่าหาว่าอะไรนะ ให้เด็กไปติดอบายมุข นู่นนี่นั่นไม่ดี <laughs> มันไม่ใช่คนละอย่างอะนะเออ <coughs> อันนี้ต่อมา มาพูดถึงปั๊บ คนเกิด คนเมษนะดาวประจำตัวคุณอยู่พันธุ นะครับก็ห่วงใยใส่ใจครอบครัวในดวงชะตาการเงินยังไม่ค่อยดีนะครับแต่คุณจะมีสิ่งอ๋อวันนี้ ระวังไฟไหม้ ไฟดูดไฟช็อตน้ำร้อนลวกนะครับ เอออย่าลืมนะอาจารย์ทายนะวันที่ห้าถึงสิบเก้า ห้าสิบเก้าพฤษภาคมระวังภูเขาไฟระเบิด นะ อะไร ที่ไหนนะใกล้ลำน้ำดำคลอง <laughs> ที่บอกไป เออ อย่าลืมนะเป็นเป็นพยาธิกันด้วยนะ อืมถ้าถามถ้าถามว่ากันในการทายพยากรณ์อยากให้มันเกิดไหมไม่อยากให้มันเกิดหรอก พูดพูดไปให้มันตกใจ เออไม่เกิดอะดีแล้ว นะถ้าเกิดแล้วคนตายเยอะนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่ขอแม่นน่ะ ทายทายเพื่อไม่ให้มันเกิดเว้ย ไม่ได้ทายเอามันนะ เออบางคนบอกโอ้ยทายเห็นไหมแม่นคนตายก็เยอะแยะเออกูแม่น ไอ้ชิบหายเวรกรรมที่หมายเลย <laughs> คนตาย มึงมีความสุขบนกองซากศพคนตายมึงภูมิใจตรงไหนวะฮะ เออไอ้ผีพายกระซิบ อันนี้ต่อมา มาพูดถึงในดวงชะตาเนี่ย ฟ้าอิทธิพลดาว ชาวลัคนาราศีพฤษภ ดวงชะตาเนี่ยราศีพฤษภตนุราภะตัวเองเป็นบ่อเกิดแห่งโชคลาภ นู่นนี่นั่น นะอิทธิพลดาวพุธกระดุมพระการเงินอยู่ราภะ นะคุณก็ชอบเสี่ยงโชคนู่นนี่นั่น ดาวพฤหัสยังอยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้วันนี้มีโอกาสได้เงินนะครับ เออยังมีโอกาสได้เงินนะคนพฤษภเนี่ย ถ้าทำดีๆดวงดีๆโอ้ยสุดยอดเรื่องงานคน ต่อมาชาวราศีเมถุน คนเมถุนเนี่ยชีวิตในดวงชะตาดาวประจำตัวคุณเนี่ยก็ยังมุ่งมั่นตั้งใจใส่ใจในเรื่องของการงานแต่ว่าเป็นเป็นป่าเป็นนิด นะ แล้วดวงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จ นะครับ เออเดี๋ยวลมลมมันขึ้นเล็กน้อย นะ จะทำเสร็จจะไปกินข้าว ดวงชะตาก็จะมีโชคลาภ นะครับเข้ามาอุปสรรคปัญหานำลาภมาให้นะ ต่อมาชาวราศี <coughs> กรกฎคนกรกฎดวงชะตาคุณการงานมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงโยกย้าย ความรักยังไม่ค่อยดี นะครับการเงินวันนี้โอ้โหจ่ายแหลกเก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ได้มาก็จ่ายไปนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภไอ้ไม่คนราศีสิงห์ คนสิงห์ดวงชะตาคุณดาวการงานยังไม่นิ่งเพราะเป็นมรณะ คุณยังไม่คาดหวังอะไรยังไม่ได้หรอก นะครับนู่นนี่นั่นเนี่ยนะอาทิตย์ตนุสู่พระก็มีโอกาสโอ้โหวันนี้แย่เลย <laughs> ดาวอาทิตย์ก็เสีย นะพยายามสวดมนต์ไหว้พระเข้าไว้นิดนึง นะครับแต่ก็ยังดีผู้ใหญ่จะช่วยนะ ต่อมาชาวราศีกันย์คนลัคนากันคุณมีเกณฑ์จ่ายเงิน คุณจะต้องจ่ายเงินไปกับคู่สัญญาหรือจ่ายเงินไปกับเพศตรงกันข้าม นะครับหรือญาติพี่น้อง นะคุณต้องจ่าย มันเป็นสิทธิ์มันเป็นความถูกต้องมันเป็นคือ คุณธรรม นะความยุติธรรมในจิตใจ <laughs> เข้าใจไหม <laughs> ช่วยพูดให้ลูกศิษย์นั่นแหละ <laughs> คุณจะประสบความสำเร็จ นะเอออย่าเอาเปรียบมากจนเกินไปไม่ถูกต้องนะ อืม ไม่รู้ใครนะ <laughs> อันนี้ในดวงชะตาของคุณเนี่ยดาวพฤหัสอยู่สู่พระโอเคดีคู่สัญญาช่วยเหลือสนับสนุน นะคุณมีเกณฑ์การลงทุนนู่นนี่นั่นจ่ายเงินอยู่แล้วจะได้เงินด้วยนะต่อมาชาวลัคนาราศีตุล คนราศีตุลเนี่ยชีวิตคุณในเรื่องของการงานเนี่ยดาวพระจันทร์ตอนนี้ก็ไปอยู่มรณะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนใช่ไหม เอ่อจันทร์วันนี้ โอ้ยัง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 เออไม่ใช่ยังไม่ถึงคนละวันกันคุณจะมีสัญญาข้อตกลงเจรจาในเรื่องของการงาน นะครับการเงินก็มีเกณฑ์การลงทุนเรื่อยๆนะครับช่วงนี้เป็นระยะระยะ ไปจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมพอหลังจากนั้นไปสองเดือนคุณจะมีลาภและผลประโยชน์ก้อนโตเข้ามาต่อเนื่องอีก อย่างมากเลย นะสี่สิบห้าวันต่อจากนั้นนะครับถือว่าดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก คนพิจิกจะสมหวังได้เงินประสบความสำเร็จในทุกประการ ด้วยคุณงามความดีด้วยบุญกุศลสิ่งที่ถูกต้อง นะ ยังไงต้องได้ ทรัพย์สินมรดกมาเป็นสิ่งที่คุณต้องได้รับ ชัดเจนไหม <laughs> ขอให้ได้สมหวังสมหวัง นะ เออ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู คนราศีธนูดวงชะตาคุณในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวพุธไปอยู่พันธุนะ เรื่องงานยังดีอยู่พูดคุยติดต่อเจรจา นะ แต่เอกสารสัญญาต้องดูให้ดีระวังปัญหาข้อพิพาท นะครับ แล้วก็เรื่องการเงินได้เงินครับ ตัวนี้จะได้เงินนะ สมหวังเป็นอย่างดี ต่อมาชาวราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรดูชะตาคุณเนี่ย หาเงินได้ นะครับ ระวังเพื่อนฝูงนะ ไม่ค่อยดีในดวงชะตา ญาติพี่น้อง <coughs> ด้วยเช่นกัน อย่าไว้ใจ นะ อย่าไปทำอะไรโลดโผน นะครับ ไม่ดีในดวงชะตาคุณเกตอยู่มรณะนะ ต้องระวังนิดนึง ไปไหนมาไหนทำอะไรก็อยู่ให้มีกล้องวงจรปิดไว้ด้วย เพื่อความปลอดภัย ต่อมาชาวราศีกุม คนลัคนาราศีกุมดวงชะตาคุณเนี่ย ในเรื่องของการงานเนี่ย อิทธิพลดาวอังคาร ยังเป็นอริมีอุปสรรคปัญหาเรื่องงาน ศัตรูคู่แข่งเรื่องงาน นะครับ เพื่อนไม่ค่อยดีในดวงชะตา แต่คุณก็จะมีโชคเข้ามา ความรักวันนี้ดีไหม โอ้โห ไม่ดีครับ เออ ทะเลาะเบาะแว้ง แต่การเงินจะได้เงิน ต่อมาชาวลัคนาราศีมีน <coughs> คนมีน การเงินนะครับ จะมีเงินจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดน หรือต้องเดินทางติดต่อสื่อสารถึงจะได้เงิน นะครับ และดวงชะตาในเรื่องการงานวันนี้มั่นคง สมัครงานก็มีโอกาสได้งาน แต่พอได้ได้เงินมาปุ๊บ มีรายจ่ายรออยู่ <coughs> นะ ของคุณเนี่ย อุปสรรคปัญหาจะนำเงินนำทองมาให้ นะครับ กาลีกระดุมพระมีเรื่องเสียเงิน จ่ายแหลกเก็บทรัพย์บออยู่ในดวงชะตาต้องระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ เออ ชาวราศีมีนนะ โอเคครบแล้วทั้ง สิบสอง ราศี ท่านใดสนใจดูดวงชะตากระจายโดยละเอียดก็ติดต่อมาได้ นะ อีหนูจะไปกินบึงปุ๋ยแล้ว เออ นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุข อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิป กดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ